สำคัญมันอยู่ที่การบังคับใช้กฎหมายค่ะ คือยังคิดว่ากฎหมายแต่ละประเทศเนี่ยมันทำขึ้นมา เพื่อที่จะเข้ามาจัดการกับปัญหาต่างๆ ควบคุมดูแลบ้านเมืองเนี่ยดีอยู่แล้ว แต่สำคัญมันอยู่ที่การบังคับใช้กฎหมายมากกว่า ว่าจะใช้ประโยชน์จากกฎหมายที่มี แล้วก็จะบังคับใช้แบบทั่วทุกคนหรือเปล่า สิงคโปร์เป็นประเทศหนึ่งที่ขึ้นชื่อกับเรื่องของการบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจังเด็ดขาดเอาจริงเอาจังมากนะคะ อย่างเรื่องของการจัดการกับแก๊งสแกมเมอร์หรือแม้แต่คนที่เข้าไปอยู่ ในเครือข่ายนี้ด้วยการเปิดบัญชีม้า เขาก็จะมีบทลงโทษ จริงๆที่สิงคโปร์เนี่ยมีบทลงโทษอันหนึ่งซึ่งแตกต่างจากหลายประเทศเรื่องของบทลงโทษในคดีที่มีความรุนแรง คดีที่มีความร้ายแรง เขามีโทษของการเฆี่ยนด้วยนะคะ ก่อนหน้านี้รายการของเราเคยรายงานข่าวนี้มาแล้ว แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยเป็นเพียงแค่การเสนอกฎหมายเท่านั้น ตอนนี้ผ่านมาแค่ไม่กี่เดือนนะคะ ตอนนี้สภาสิงคโปร์ผ่านกฎหมาย เพิ่มโทษด้วยการเฆี่ยนคนที่เป็นสแกมเมอร์แล้วก็เปิดบัญชีม้าด้วยนะคะ สภาผ่านร่างกฎหมายเรียบร้อยแล้วค่ะ สภาแห่งชาติของสิงคโปร์ได้ผ่านร่างแก้ไขกฎหมายอาญานะคะ ให้เพิ่มบทลงโทษโดยการเฆี่ยนกับผู้กระทำความผิดในคดีหลอกลวงออนไลน์ค่ะ เดี๋ยวผู้ที่ทำหน้าที่สแกมเมอร์โดยตรงต้องรับโทษด้วยการเฆี่ยนด้วยหวายอย่างน้อย 6 ครั้ง และอาจจะเพิ่มได้สูงสุดถึง 24 ครั้งนะคะ ขึ้นอยู่กับความร้ายแรงของการกระทำความผิดค่ะ ขณะที่คนที่เกี่ยวข้อง คนที่เป็นนกต่อมาล่อลวง ผู้ชักชวน หรือคนที่ให้การสนับสนุนมาเปิดบัญชีม้าให้ข้อมูลซิมการ์ด ก็ต้องรับโทษเฆี่ยนตามดุลพินิจของศาลนะคะ ซึ่งอาจจะสูงสุดถึง 12 ครั้งด้วยกัน ซึ่งสิงคโปร์มีแนวคิดที่ว่าการเฆี่ยนด้วยหวายที่ซึ่งสร้างความเจ็บปวดให้กับคนเนี่ยนะคะ มันจะทำให้เกิดความหลาบจำแล้วก็ไม่ทำให้คนเหล่านั้นเนี่ยกลับมาทำความผิดซ้ำคือเขามีความเชื่อแบบนี้ เพราะฉะนั้นในคดีที่อุกอาจรุนแรงหลายๆคดี เช่นคดีความผิดทางเพศ คดีความรุนแรง ก็มีการกำหนดบทลงโทษเรื่องของการเฆี่ยนเข้าไปด้วย ไม่ใช่เฆี่ยนอย่างเดียว คือเรื่องการติดคุกเรื่องอะไรก็มีแต่เพิ่มเรื่องของการเฆี่ยนเข้าไปด้วยนะคะ ซึ่งพอการมีการเพิ่มการเฆี่ยนเข้าไปในคดีที่เกี่ยวข้องกับการหลอกลวงออนไลน์แปลว่าสิงคโปร์เขาจัดอันดับ คนที่เกี่ยวข้องกับคดีเหล่านี้เป็นคดีที่มีความรุนแรงในสิงคโปร์ เพราะว่าตอนนี้ สิงคโปร์ได้รับความสูญเสียอย่างมาก คนสิงคโปร์โดนหลอกลวงอยู่ไม่น้อยนะคะ โดยรัฐมนตรีอาวุโสแห่งรัฐฝ่ายกิจการภายในแอนซิมค่ะได้แถลงต่อสภาว่าการหลอกลวงทางออนไลน์กลายเป็นอาชญากรรมที่พบมากที่สุดในสิงคโปร์ค่ะ คิดเป็น 60% ของอาชญากรรมทั้งหมดที่มีการรายงาน โดยในช่วงปี 2563 นะคะ ถึงครึ่งปีแรกของปีนี้ มีการแจ้งความคดีหลอกลวงทางออนไลน์เกือบๆ 200,000 คดีเลยทีเดียว ซึ่งคิดเป็นมูลค่าความเสียหายเนี่ยนะคะ ประมาณ 3,700 ล้านดอลลาร์สิงคโปร์ หรือว่าประมาณ 92,000 ล้านบาทนะคะ ยิ่งไปกว่านั้นข้อมูลจากตำรวจสิงคโปร์ก็ระบุว่าอาชญากรรมหลอกลวงทางออนไลน์สร้างความเสียหายไปแล้วมากกว่าเกือบ200 ล้านดอลลาร์สิงคโปร์ระหว่างเดือนกรกฎาคมถึงกันยายนที่ผ่านมาค่ะทำให้มูลค่าความสูญเสียจากอาชญากรรมดังกล่าวตั้งแต่ปี 63 จนถึงกันยายนของปีนี้อยู่ที่อย่างน้อย 3,880 ล้านดอลลาร์สิงคโปร์หรือว่าเกือบ1 แสนล้านบาทเลยทีเดียวนะคะซึ่งปัจจุบันกฎหมายของสิงคโปร์นั้นกำหนดให้ผู้กระทำความผิด 96 กรณีต้องรับโทษด้วยการเฆี่ยนตามดุลพินิจของศาลแล้วก็ผู้กระทำความผิด 65 กรณีต้องรับโทษการเฆี่ยนภาคบังคับนะคะแม้จะมีการเพิ่มโทษการเฆี่ยนสำหรับการหลอกลวงออนไลน์หรือว่าสแกมเมอร์เข้าไปแต่รัฐมนตรีก็บอกว่ามันเมื่อมีการทบทวนเรื่องของกฎหมายก็พบว่ามีความจำเป็นต้องปรับเปลี่ยนบทลงโทษเฆี่ยนสำหรับความผิดอื่นโดยมีการยกเลิกเรื่องของการเฆี่ยนกับความผิดบางอย่างนะคะซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยมีแต่พอมีการมาทบทวนแล้วเนี่ย ความผิดเหล่านั้นก็ไม่จำเป็นต้องได้รับโทษด้วยการเฆี่ยนเช่นการกีดขวางการสัญจรของรถไฟซึ่งอาจจะเป็นอันตรายเรื่องของความปลอดภัยของผู้โดยสารเมื่อก่อนใครทำโดนกระทำโดนความผิดนี้ก็จะโดนเฆี่ยนด้วยแต่พอมีการทบทวนเรื่องของกฎหมายตรงนี้ก็ยกเลิกอันนี้ไปแต่อย่างไรก็ตามนะรัฐบาลสิงคโปร์ก็ย้ำว่าการแก้ไขกฎหมายนี้เนี่ยไม่ได้เป็นการลดความเข้มงวดในการต่อต้านเรื่องอาชญากรรมเพราะว่าอาชญากรรมส่วนใหญ่ที่มีความรุนแรงเช่นเรื่องของความผิดทางเพศเรื่องของการกระทำความรุนแรงนั้นยังคงมีบทลงโทษด้วยการเฆี่ยนยังคงมีอยู่นะคะแล้วก็นี่แหละค่ะเพิ่มเรื่องของสแกมเมอร์ผู้ที่เกี่ยวข้องกับการหลอกลวงทางออนไลน์เข้าไปด้วยนะคะ